สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแกะกล่อง HP Smart Tank รุ่น ห้าหนึ่งห้า กันนะคะ ในกล่องจะมีน้ำหมึกสี่ขวด หัวพิมพ์สองตลับ และสายเชื่อมต่อค่ะ เรามาเริ่มเติมน้ำหมึกให้ตรงสีกันนะคะ จากนั้นเรามาใส่ตลับหมึกกันค่ะ โดยกดตัวปั๊มสีน้ำเงินลงมา แล้วใส่ตลับเข้าไปให้ตรงสีนะคะ อย่าลืมใส่กระดาษไว้ด้านหลังด้วยนะคะ เครื่องจะปริ้นแผ่น alignment ออกมาให้อัตโนมัติค่ะ จากนั้นนำแผ่น alignment ไปวางคว่ำตามคลิปได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดปุ่ม Copy สีหนึ่งครั้งนะคะ สังเกตดูที่ตัว A จะเปลี่ยนเป็น ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ต่อไปเราจะเปิด Wi-Fi Direct เพื่อเชื่อมกับมือถือ ด้วยการกดปุ่ม I หนึ่งครั้งค่ะ เครื่องจะทำการปริ้นชื่อ Wi-Fi และรหัส Wi-Fi ออกมา จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมต่อสั่งพิมพ์ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ